แค่แวะมาบอกจ้า นะ อันนี้ก็คือปลาทูเค็มหรือปลาทูหอมนะ ตัวนี้ของการซื้อมาตัวละ สี่สิบห้า บาทจ้า ตัวเดียวเกือบ ห้าสิบ บาทเลยนะ อยากกินทั้งทีเอาให้อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ การจะมาแบ่งปันวิธีการทอดให้แลดูน่ากินนะ คุ้มค่าคุ้มราคากับที่เราซื้อเข้ามา รับรองค่ะได้ลองทำวิธีนี้แล้วแบบเฮ้ยกินปลาทูเค็มแบบอร่อยขึ้นค่ะ ปลาทูหอมหนึ่งตัวการก็เอาไปล้างผ่านน้ำก่อน แล้วก็ซับให้สะเด็ดน้ำเลย เครื่องเคียงก็จะมีหอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย มีมะนาว ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า มาค่ะ มาทอดปลาทูเค็มกันนะคะ ปลาทูค่ะ ล้างเสร็จแล้วซับน้ำให้แห้งเนาะเพื่อลดการกระเด็นตอนทอด ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ ปลาอยากจะให้ทอดง่าย เราก็บั้งนะ บั้งสักหน่อยหนึ่ง นี่การก็จะบั้งแบบนี้นะคะ การจะใส่แป้งทอดกรอบค่ะลงไป แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เนี่ยแค่ประมาณประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เออ ประมาณเนี้ย แล้วเสร็จแล้วเราก็ละลายแป้งกับน้ำมัน แล้วก็เคลือบเคลือบกระทะไว้แบบนี้นะ เนี่ยมันจะทำให้ปลาเราทอดง่ายขึ้น น้ำมันร้อนประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลาค่ะหยดลงไป ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนค่ะ ค่อยๆทอดให้ปลามันสุกถึงข้างใน ปลาไม่ติดกระทะนะคะ เห็นไหม หมุนได้รอบเลย นี่ปลาแค่ลงไปในกระทะแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเอง สามารถขยับตัวปลาได้แล้วนะ นี่เดี๋ยวการลองพลิกกลับด้านดูนะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม มันไม่ได้ติดกระทะนะ มันติดตะหลิว หนังปลา <laughs> เราจะใช้วิธีพลิกกลับไปกลับมาเนาะ เพลินไปนิดนึง เกือบไหม้ <laughs> เอาค่ะ ประมาณนี้จ้า อ่า ปลาเหลืองสวยได้ที่ประมาณนี้แล้วนะคะ ค่ะ กันก็จะเร่งไฟแรงๆเนาะ ตักปลาขึ้นมา เราก็จะได้ปลาทูเค็มค่ะ หอมๆสวยๆ แล้วก็เหลือครบตัวแบบนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันจ้า ค่ะ เมื่อเราได้ปลาทูเค็มมาแบบนี้ยังค่ะ ยังไม่เสร็จ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันทอดปลานะ ค่ะ ให้ตักมาจากกระทะเลยนะ เราก็จะตักน้ำมันนะคะ ราดบนตัวปลาแบบนี้ไปเลยจ้า สักประมาณ สองสาม ช้อน อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วทีนี้อยากจะกินปลาทูเค็มให้อร่อย มันมีความเค็มเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ โรยแบบนี้นะคะ นี่เลย กับเราก็จะโรยน้ำตาลทรายกันจะใช้สักประมาณแค่ อ่า สองช้อนชา เอาแค่นี้พอเราก็จะบีบมะนาวนะคะ บีบค่ะ บีบให้ทั่วเลย นี่แหละค่ะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ มันๆ เค็มๆ เออ ครบทุกรส <laughs> เออประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลยโอ้โหบีบไปก็น้ำลายไหลไป เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเอาอยากจะกินแบบแซ่บๆนะครบทุกรสค่ะจานเดียววันนี้ค่ะก็มีพริกขี้หนูสวนค่ะโรยลงไปแล้วก็หอมแดงค่ะมากน้อยตามความชอบนะคะอันนี้ไม่ว่ากัน นี่ลองทำกันดูค่ะลองปรับกันดูนะคะก็จะได้ปลาทูเค็มกินแบบคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะแล้วก็อร่อยอร่อยด้วยค่ะในส่วนของพริกในส่วนของหอมแดงแล้วแต่ความชอบเลยนะคะของการทำออกมาก็ได้ประมาณนี้จ้าแล้วก็ที่สำคัญค่ะทอดปลาสวยๆค่ะครบทั้งตัวแล้วก็เห็นไหม มีความฉ่ำๆโอ้โหข้าวสวยร้อนๆมาเลยจ้า อร่อยมากมายก่ายกองเลยนะคะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีจ้า